เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครของ 7 ปีโกคูกับเบจิต้า SuperSaiyanGod นะครับผมนะถึงแม้ผมจะเปิดไม่ได้นะแต่อย่าลืมว่าผมยังยืมเพื่อนเล่นได้อยู่นะซึ่งต้องบอกว่า 7 ปีเนี่ยถ้าคุณได้ 7 ปีสักตัวหนึ่งมาแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคุณไม่ได้เนี่ยคุณยังสามารถยืมเพื่อนเล่นได้อยู่นะ ยังดีที่ว่ามันยังยืมเพื่อนเล่นได้เพราะสมมติอย่างเงี้ยผมมี7ปีร่าง4ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ได้มีร่าง God นะผมก็สามารถยืมเพื่อนร่าง God มาเล่นได้แล้วคือมันได้เล่นแบบทีม 200% ด้วยนะไม่ใช่ว่านำแบบผู้นำทีมนำเปอร์เซ็นต์น้อยนะคือมันนำเท่ากันเลยกับคนที่แบบได้มาแล้วดังนั้นถึงแม้ผมจะไม่มีผมก็ยืมเพื่อนเล่นได้แบบทำคลิปแบบเต็มที่ได้เลย full power ลีก 200% ได้เหมือนกันแต่ว่าการจัดทีมของลูกทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอิสระอะไรมากมายนักเท่าไหร่แต่ก็พอทำคลิปเล่นได้รีวิวได้นิดหน่อยนะพอถูถ่ายได้อยู่ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า7ปีร่าง SuperSaiyanGod เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มทำการทำความเข้าใจกับความสามารถของ7ปีร่าง God กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม สำหรับเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายของร่าง SuperSaiyanGod ในร่างต้นก็จะคล้ายๆกับร่าง4ของร่างต้นเลยที่ว่าจะเป็นการ stack พลังโจมตีและป้องกันนะครับทั้ง2ท่าไม้ตายเลยทั้งท่าใหญ่และก็ท่าเล็กดังนั้นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับยิ่งโจมตีบ่อยมันก็ยิ่งถึกและแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนความสามารถ passive skill ของร่าง SuperSaiyanGod ในร่างต้นก็จะเหมือนกับ7ปีร่าง4เลยคือมันคล้ายๆกันทุกอย่างในร่างต้นนะครับนั่นก็คือของความสามารถในการ7 turn แรกจะได้รับความสามารถเพิ่มมาเป็นเวลาจำกัดนะครับภายใน7 turn แรกจะมีการได้โบนัสคิก็คือเก็บไม้ตายง่ายขึ้นแล้วก็มี ATK Defense บวก 77% นะครับภายในระยะเวลา7 turn แรกที่บวกมาดังนั้นเนี่ยภายใน7 turn แรกมันก็จะเก่งมากๆในแบบของมันนะครับผมนะแล้วก็ความสามารถต่อไปที่เป็นเสน่ห์ของมันก็คือเวลาเก็บบอลสีลุ้งมันจะมีโอกาสในการ critical บวก 7% นะครับต่อบอลลุ้ง1ลูกก็เก็บบอลลุ้งเยอะก็มีอัตราคิเพิ่มขึ้นมานะความสามารถต่อไปก็คือเป็นความสามารถที่จำเป็นต้องรู้แล้วก็จำเป็นต้องทำนะครับก็คือต้องเก็บไม้ตายให้ได้20คิหรือมากกว่าเพื่อจะได้การตีเบิ้ลไม้ตายขึ้นมาได้1ครั้งนะครับผมนะและที่สำคัญกว่าไม่แพ้กันก็คือการเก็บคิถึง24คินะอันนี้จะสามารถโจมตีเข้าสีได้นะครับการเล่น7ปีคือเราต้องพยายามเก็บลูกแก้วหรือคิเนี่ยให้ถึง24คิอันนี้คือจะได้เต็มที่ของมันแล้วก็คือได้ทั้งตีเข้าสีแล้วก็ตีเบิ้ลไม้ตายเพิ่มนะครับผมให้จำไว้เลยนะส่วนความสามารถต่อไปสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันควรจะรู้ไว้อ่ะอันนี้คือผมยกตัวอย่างความสามารถที่ว่า เป็นเสน่ห์ที่แบบว่าต้องรู้เข้าไว้นะครับความสามารถจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่าผมไม่ได้เอามาทั้งหมดนะ ซึ่งความสามารถอันนี้สุดท้ายก็คือเป็นความสามารถในการเปิดตัวครั้งแรกนะครับความสามารถในการขึ้นแอนิเมชัน intro ครั้งแรกซึ่งพอขึ้นแอนิเมชัน intro ขึ้นมาเนี่ยมันจะมี buff ติดการ์ดมาให้ด้วย1 turn แรกที่บวกมา นะทำให้เราสามารถรับการโจมตีในช่วงต้นได้สบายขึ้นนะครับก็เป็น buff ที่เอาไว้ป้องกันในช่วงแรกๆก่อนเพราะช่วงแรกๆตัวละคร7ปีเนี่ยมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาในการ stack พลังป้องกันและพลังโจมตีขึ้นไปก่อนดังนั้นภายใน turn แรกที่มันโผล่ออกมาเนี่ยครับมันจะมีความสามารถในการป้องกัน damage หรือว่าการ์ดเนี่ยมาให้1 turn นะก็เพื่อให้เราได้ stack ATK Defense ไปมากกว่านี้ก่อนนะครับผมอะไรแบบนี้นะนี่ก็คือความสามารถในร่าง SuperSaiyanGod ร่างต้นก็ใครมี7ปีร่าง4หรือว่าเคยดูคลิปที่แล้วของผมไปเนี่ยไอคลิป7ปี ตัวละคร7ปีรีวิวเนี่ยน่าจะรู้เลยว่าความสามารถในร่างต้นเนี่ยมันคล้ายกันมากๆนะไม่ใช่คล้ายๆกันหรอกมันเหมือนกันเลย เหมือนทุกอย่างนะครับรวมไปถึงท่าไม้ตายด้วยเนาะแต่ว่าที่มันจะเปลี่ยนแปลงก็คือตรงเรื่องของร่างตอนแปลงร่างแล้วก็คือร่างซุปเปอร์ไซยาบลูนะครับผม ซึ่งการที่เราจะสามารถแปลงเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าบลูได้นะครับมันต้องใช้เงื่อนไขของ Active Skill ก่อนซึ่ง skill Active เนี่ยมันสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นไปแล้วนะครับผ่านระยะเวลาใน turn ไปแล้ว4 turn ด้วยกันนะซึ่งก็ถือว่าง่ายมากๆขอแค่ผ่านแค่4 turn คือแปลงได้เลยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งพอเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าบลูนะครับมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกของท่าไม้ตายแล้วก็ passive skill มาดูที่ท่าไม้ตายก่อนดีกว่านะครับท่าไม้ตายของไม้ตายเล็กเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม ATK Defense 50% 1 turn นะครับส่วนท่าไม้ตายใหญ่จะเป็นการเพิ่ม ATK Defense 100% 1 turn แล้วก็ยกเลิก action ของศัตรูด้วย1ช่องเป็นการยกเลิกการโจมตีของศัตรูเข้ามา1ครั้ง ซึ่งตรงนี้เป็นเอฟเฟกที่ตัวละครหลายๆตัวไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเอฟเฟกของ ตัวละครหลังจาก7ปีไปแล้วอ่ะตัวละคร7ปีนี่คือเป็นตัวละครแรกของเกมเลยก็ว่าได้ซึ่งในตรงเอฟเฟกในการยกเลิก action เนี่ยมันจะทำว่าศัตรูที่มันโจมตีมาด้านหลังจากที่เราโจมตีแบบยกเลิก action ไปแล้วครับมันจะถูกยกเลิกการโจมตีไป1ครั้งซึ่งเป็นการยกเลิกแค่1ครั้งนะไม่ใช่ว่าเป็นแถบหรือเป็น turn หรืออะไรนะครับแต่ว่า มันจะมีประโยชน์มากๆเลยในจังหวะที่ศัตรูเนี่ยตีเป็นไม้ตายเข้ามาในจังหวะที่เรายกเลิก action ไปพอดีเป๊ะ มันก็จะเป็นการที่ว่าเราสามารถ cancel ท่าไม้ตายของศัตรูได้เลยนะครับถ้ามันตรงจังหวะหรือว่าเราดวงดีก็จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับการเอาตัวรอดของด่านนั้นๆนะครับผมคราวนี้เรามาลองดูความสามารถ skill passive main หลักของร่างบลูดีกว่านะครับผมจะยกตัวอย่างมาแค่เป็นหัวข้อแบบสำคัญสำคัญของ skill มันนะจริงๆ skill มันมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับผมนะซึ่งเราจะมายกประมาณ4หัวข้อหรือ5 4หัวข้อแหละผมลืมเขียนเองลืมเองซะแล้วกูนะฮะซึ่งอย่างแรกครับมีโอกาสคินะครับมีโอกาสคิและโอกาสหลบมาให้บวก 7% นะครับต่อลูกแก้วสีรุ้งที่มันเก็บได้1ลูกนะครับหมายความว่ายิ่งเก็บบอลรุ้งเยอะก็ยิ่งได้อัตราคิและหลบเพิ่มบวก 7% ต่อ1ลูกนะส่วนความสามารถต่อไปก็คือ มันจะมีโอกาสคิและหลบมาให้ติดตัวที่ medium chance หรือว่า 30% ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าโอกาสหลบและคิเนี่ย อันที่2กับอันทั้งแรกอันข้างบนเนี่ยมันจะไม่นับทับซ้อนกันนะครับมันจะไม่นับเหมารวมกันเว้ยคืออย่างเช่น ตัวเนี้ยมันมีโอกาสหลบและคิให้อยู่แล้วแบบ medium chance ก็คือโอกาส 30% เนาะซึ่งเวลาเราเก็บบอลลูนอีก1ลูกก็ได้โอกาสคิและหลบอีก 7% ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเราจะมีโอกาสหลบใน turn นั้นเนี่ยประมาณ 37% ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันจะนับแยกกันเนาะ อันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยว่ามันนับแยกกันเผื่อแบบหลายคนอาจจะเข้าใจผิดได้นะฮะส่วนความสามารถต่อไปที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการเล่นของตัวละครตรงนี้ก็คือมันจะทำการโจมตีเข้าสีนะครับเมื่อเก็บคิถึง16คิหรือมากกว่า นี่คือข้อแตกต่างระหว่างร่าง Gogeta 4กับร่างซูเปอร์ไซย่าบลูแล้วนะคือ Gogeta 4เนี่ยมันตีเข้าสีได้เลยแต่ว่าร่างบลูเนี่ยต้องเก็บให้ได้ถึง16คิก่อนซึ่งก็คิดว่า ต้องระวังดีๆคือต้องระวังไว้ก่อนจริงๆตัวมันเองได้เก็บลูกแก้วคิถึง20กว่าคิสบายๆอยู่แล้วแต่ว่าต้องให้ระวังไว้บางทีเนี่ยจังหวะลูกแก้วก็ไม่สวยทำให้เราอาจจะแย่ลูกแก้วเซตมาแย่นี่คืออาจจะไม่ถึง16คิก็ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยให้ระวังไว้เลยตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าร่างบูไม่สามารถเก็บถึง16คิได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะตีเข้าสีไม่ได้เลยนะซึ่งถือว่ามันจะทำให้ตัวละครมันเองเนี่ยมันจะอ่อนลงไปเยอะมากๆนะฮะส่วนข้อต่อไปข้อที่4ของหัวข้อหลักของเราก็คือมันทำการโจมตีไม้ตายเพิ่มนะครับเมื่อมันเก็บคิถึง20คิหรือมากกว่า อันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับคือถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยเล่นร่างบูนะพยายามเก็บคีให้ได้อยู่ที่20คีจะดีมากเพราะว่ามันจะทั้งการโจมตีเบิ้ลไม้ตาย 100% พร้อมกับการโจมตีเข้าสีด้วย นะซึ่งการโจมตีเบิ้ลไม้ตาย 100% ของมันนี่แหละคือเรื่องที่โคตรดีเลยเว้ยนะเราต้องพยายามเก็บลูกแก้วให้ได้นะครับให้มันเต็มหลอดให้ได้เลยประมาณ20คีหรือว่า20คีขึ้นไป จะทำให้ร่างซูเปอร์ไซย่าบลูของเราเนี่ยเก่งแบบมากๆเลยเว้ยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถ skill passive ที่ผมคิดว่าเป็นหัวข้อหลักนะเพราะว่าเรื่องความสามารถละเอียดยิบย่อยก็เป็นพวกการบวกโบนัสคีซึ่งผมคิดว่าไม่ได้สำคัญที่ต้องจะรู้เลยเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราเล่นจริงแล้วก็กดลูกแก้วก็สามารถดูจากระบบตัวเกมได้ว่าเรามีลูกแก้วถึง20คีหรือว่าถึงคีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดูจากระบบตัวเกมได้ไง นะก็ประมาณนี้หลักๆนะแนะนำจริงครับคือเก็บให้เกิน20คีจะเจ๋งมากหรือถ้าไม่สามารถถึง20คีจริงก็เก็บให้ได้16คีก็พอแล้วนะครับผมห้ามต่ำกว่าไม้ตาย15คีอ่ะ <laughs> ไม่งั้นจะตีเข้าสีไม่ได้นะครับผมนะประมาณนี้นะ ซึ่งยังไม่หมดนะครับอย่าลืมว่าตัวนี้นะครับตัวละคร7ปีเนี่ยมี Active Skill ถึง2ขั้นด้วยกันนะ2ครั้งครั้งแรกเป็นตอนช่วงแปลงร่างเป็นร่าง Super Saiyan Blue ส่วนครั้ง2เป็นช่วงการกดในร่าง Super Saiyan Blue อีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นว่ามันจะทำการฟิวชั่นนะครับเป็นร่าง Gogeta แล้วก็ทำการโจมตีในเวลาเดียวกันเลยนะซึ่งเงื่อนไขในการกด Active Skill ในร่าง Super Saiyan Blue ก็คือเราเนี่ยต้องมี HP หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 50% หรือต่ำกว่าถึงสามารถใช้ได้ หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเจอศัตรู1ตัวและศัตรูที่ว่านะครับมี HP อยู่ที่ 50% หรือน้อยกว่า อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมก็คือจะคล้ายกับตัวละคร 7 ปีร่าง 4 เลยนะซึ่งเอฟเฟกของสกิล Active จะเป็นการโจมตีนะครับแบบ Ultimate Damage คือแรงมากๆ แล้วก็ติดคิ 100% เลยทีเดียว คือเอาไว้ใช้ปิดฉากศัตรูได้แบบดีมากๆ เพราะมันตีโคตรแรง ตีแรงเพราะมัน critical 100% นี่แหละอันนี้คือของดีจริงๆนะครับผมก็พยายามใช้ในจังหวะที่แบบว่าเอาไว้ปิด job หรือว่าเอาไว้ใช้พลิกเกมก็ได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับความสามารถของ 7 ปีเหล่าเทพเจ้าไซยา God ไซยาบลูนะครับผมฟ้าผมแดงเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปลองดูเล่นแบบยิมเพื่อรีวิวดีกว่าว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าผมยังเปิดไม่ได้นะ <laughs> มาครับหลังจากรู้เรื่องความสามารถไปแล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะโทรเพื่อน 79% นะครับผมแล้วก็ลิงก์ก็อัพมาเต็มด้วย นะผมบอกเลยว่าความต่างชั้นระหว่างบทดาวลุงกับบท 79% ผมคิดว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ เพราะว่าบท 79% มันก็เอาเรื่องแล้วในเรื่องของการตีเบิ้ลได้อะ ตัวนี้คือถ้าจะอัพกระดานก็แนะนำอัพเบิ้ลนำไปเลยครับอัพเบิ้ลนำสุดๆไปเลยแบบ25อะไรอย่างนี้ไปเลยไม่ต้องไปกักหรืออะไรนะครับอัพนำเต็มที่จะคุ้มกว่าผมคิดว่า นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ร่าง God เนี่ยได้ stack ไปเรื่อยๆก่อนนะต้องบอกเลยว่าไอความสามารถของ7ปีทั้ง2ตัวนะทั้งร่างซูเปอร์ไซยา4กับซูเปอร์ไซยา God เนี่ยในร่างต้นของทั้งคู่เนี่ยมัน passive skill อะเหมือนกันเลยความสามารถท่าไม้ตายหรือว่า skill passive เหมือนกันทุกอย่างก็คืออะไรครับก็คือที่ว่าต้องพยายามเก็บบอลให้ได้เต็ม24คิถึงจะสามารถรีดความสามารถที่เต็มประสิทธิภาพของ7ปีในร่างต้นมาใช้งานได้เต็มที่นะ ดังนั้นหลักการการเล่นในร่างต้นก็ไม่ได้มีอะไรครับ คุณก็แค่ ทำการเก็บบอลให้ได้เยอะๆถึง24คินะครับหรือว่าถ้าให้ดีก็เก็บบอลลุ้ง เยอะๆก็ได้จะได้อัตรา critical เพิ่มนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าจะให้ดีคือเราต้องเอาอันดับแรกนะต้องเอาให้ได้24คิให้มาก่อนอันดับแรกแล้วก็เรื่องการเก็บบอลลุ้งเนี่ยค่อยเป็นเรื่องรอง เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยการเก็บ24คิมันสำคัญมากกว่านะครับเพราะจะได้ตีเข้าสีด้วยตีเบิ้ลไม้ตายด้วยนะ แต่เหมือนว่ารอบนี้จะได้ไม้ตาย24คิหรือไม่ หรือเปล่าจะได้ไหมเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ได้หรือเปล่าได้ป่าวะ เหมือนจะไม่ได้ยังไงชอบกลแฮะท่านผู้ชม มาลองดูก่อนแล้วกันฟึบลูกแก้วม่วง5ลูกโอ้ได้อาจจะไม่ถึง24คีแต่ก็เกิน18คีอยู่ ถ้าเก็บเกิน20คีก็จะได้การันตีเบิ้ลไม้ตายนะครับ defense ตั้งต้นมา 180,000เนาะ แบบ no support นะแต่อย่าลืมว่าเปิด turn มาครั้งแรกเนี่ยแอนิเมชัน intro มาก็อย่าลืมว่ามันมีการ์ดมาให้1 turn ด้วย งั้นก็จะโดนตีเข้ามาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ คือตรง intro ความสามารถ intro ตรงเนี้ยมันเอาไว้แบบว่าให้เราได้ stack ATK Defense ไปก่อนในช่วงแรกๆพอช่วงแรกพลังป้องกันของเราจะไม่ถึกมากไงมันเลยมีการ์ด Attack มีการ์ด All Attack มาทดแทนให้กับเราในการป้องกัน turn แรกนะครับ damage 6ล้านมาไม้ตายใหญ่ เอาเรื่องอยู่นะ6ล้านเลยทีเดียวแล้วเบิ้ลไม้ตายการันตีที่4ล้านนะครับผมนี่บอกเลยว่าของจริง แล้วก็ในระหว่างเดียวกันจะเรียกว่าถ้าคุณอัพกระดานมาปลดทางหนึ่งหรือปลด2ทางเนี่ยคุณอัพเบิ้ลมาเนี่ยมันก็สามารถตีเบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่งด้วยถ้าคุณดวงดีนะถ้าคุณอัพบิวกระดานเลเวลเบิ้ลมาสัก10กว่าเวลหรือ20กว่าเวลแบบเนี้ยจะเบิ้ลได้ง่ายขึ้นนะครับ ตีไม้ตาย3ครั้งอะไรเงี้ยคือจะได้ stack ATK Defense ไปอีกทีนึงจะถึกขึ้นแรงขึ้นไปอีกนะครับผมเหมือนกับร่าง4เลยในร่างต้นเหมือนกันเด๊ะๆไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนกันเลยนะครับผมร่างต้นคือเหมือนกันหมด มารอบนี้โอ้ Gogeta แปลงมาร่าง blue ด้วยจะมี link skill ดีขึ้นมาหน่อยนะน่าเป็นลิงก์พวกลิงก์พระเจ้าอะไรเงี้ย Warrior God มีปะวะจำไม่ได้แล้ว Gogeta 5ปี มี Warrior God ไหมมีนี่หว่า ก็จะได้แชร์ลิงก์ Warrior God กับ7ปีด้วยนะครับมาลองดูกันว่า มันจะ damage แรงขึ้นมาขนาดไหนเพราะแค่เมื่อกี้ก็ปาไปหลัก6ล้านแล้วนะ turn แรกก็ตีไปแล้ว6ล้านอ่ะ ซึ่ง turn แรก damage 6ล้านแบบ no support เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะบ้าพลังจริงๆผมยอมรับเลย แรงจัดๆนะอาจเป็นเพราะว่าตัวเพื่อนเนี่ยอัพลิงก์10มาเลยมันเลยดู full power แบบมากกว่าปกติที่แบบว่าคุณไม่ได้อัพลิงก์หรืออะไร นะแนะนำนะครับใครอยากเล่นให้พวกตัวละครตัวเนี้ยมันเก่งขึ้นแบบตัวละครทุกตัวในเกมอ่ะอยากเก่งขึ้นอยากแรงขึ้นอ่ะก็ไปอัพลิงก์มามันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะ มันจะแรงขึ้นจะเก่งขึ้นถึกขึ้นต่างๆนานานะครับ ไป defense มาเท่าไหร่ดูก่อน defense เท่าไหร่เนี่ย defense 280,000จากเมื่อกี้แค่180,000นะนี่ดีดมา200,000เลยครับคือดีด defense ขึ้นมา100,000อ่ะ ก็อาจจะเป็นที่ว่ามีโกเทงผีมา support ให้ 40% นั่นแหละแต่ว่ามันก็ถึกขึ้นจริงๆ damage ดีไป7.6 ล้านนะครับผม คือเรามี support มาเพิ่มให้ก็จริงแต่ว่าเรา stack ไปแค่2ทีจาก turn เมื่อกี้นะ damage 7.6 ล้านนะครับการันตีเบิ้ลที่5.2 ล้านโอ้ ของจริง <laughs> นะนี่คือพลังของการปลดทางแล้วก็อัพลิงก์10นะมันอย่างนี้เลยมันแบบ full power มากนะครับโอเค เมื่อกี้ตัวเพื่อนไม่ได้ติดเบิ้ลจากกระดานนะเสียดายหน่อย คือผมอยากให้มันติดเบิ้ลทุกครั้งที่จะเป็นไปได้อยากให้มันได้ stack ทุกรอบของ turn อ่ะ ให้มากที่สุดเลยจะได้แปลงร่างเป็นร่างบูจะแบบว่ามันจะได้แบบระเบิดด่านทีเดียวหายนะครับผม เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะแปลงร่างเป็นร่างบูตอนช่วงหมด phase ใกล้ท้ายๆก็คือช่วงร่างบูแล้วกันร่างบูเบต้าค่อยแปลงร่างทีหลังนะครับเราจะพยายาม stack ให้ได้ มากพอก่อนนะให้มันแบบดูมากๆกว่านี้ก่อนอันนี้ยังแค่5 turn เองนะฮะอย่างที่บอกไปคือร่างต้นมันจะเก่งภายในช่วงเวลา7 turn แรกดังนั้นน่าจะแปลงร่างก็คือแปลงร่างในระยะเวลาช่วงที่7 turn หรือ8 turn อาจจะพอเหมาะพอเจาะมากๆเลยนะครับผม แล้วผมอยากจะบอก trick แล้วกันไม่เชิงว่าเป็น trick หรือเปล่าแต่น่าจะเป็น trick แหละนะคือ ไอ้ร่างต้นของ7ปีเนี่ยครับผมเวลาเก็บบอล24คีเนี่ยมันจะได้ทั้งการโจมตีเข้าสีเนาะแล้วก็ตีเบิ้ลไม้ตายถาวร ไม่ใช่ตีเบิ้ลไม้ตายถาวรพูดผิดตีเบิ้ลไม้ตาย 100% อ่ะ ซึ่ง คือบางทีอ่ะศัตรูของด่านอ่ะมันรับไม่ไหวเว้ยมันโดนตีตายก่อนอ่ะ คือมันจะไม่สามารถได้ตี3ทีได้เพราะว่าศัตรูมันตายเร็วเกินอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบอยากให้มันแบบ มีโอกาส stack ATK Defense ได้ไวกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ คุณอาจจะแบบว่าบังคับตัวเองให้เก็บบอลไม่ถึง24คิ เพราะว่าจะเอาความสามารถในการตีเข้าสีออกไปก่อนจะได้แบบตีบอสไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะทำให้เราได้ stack ATK Defense เพิ่ม ก็เป็นแบบว่า trick เอาไว้อยาก stack พลังมากกว่านี้อยากเอาไว้แบบปิดฉากศัตรูแบบให้มัน แรงกว่านี้อยากแปลงเป็นร่างบูแปลงเป็นร่าง Gogeta ให้มันแรงกว่านี้ก็อาจจะต้องยื้อเวลาหน่อยอะไรเงี้ยถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องทำเวลาในการจบเกมมากก็สามารถยื้อได้ในการเก็บบอลไม่ถึง24คิ นะแต่เป็นผมผมก็ คงเก็บ24คิอยู่ดีคือ <laughs> มันตีเข้าสีผมชอบการตีเข้าสีมาก คือบางทีบางคนไงก็อยากเล่นแบบเล่นในตอนแปลงร่างให้มันได้พลังโจมตีพลังป้องกันแบบแรงๆไปเลยอ่ะใครอยากเห็นแบบชอบตัวเลข damage เยอะๆตัวเลข defense เยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลายื้อไปก่อนก็ได้ มันก็เป็นสไตล์การเล่นแต่ละคนกันไปอ่ะ เพราะบางทีผมก็เห็นจริงๆว่ามีคนแนวที่ว่าแบบอยากยื้อเวลาในการ stack ไปเรื่อยๆก่อนไม่อยากแปลงร่างเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะ รอบนี้ก็ defense 320,000นะครับถึกขึ้นเรื่อยๆนะ ถึกขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับผมถึงแม้จะไม่มี support เหมือน turn เมื่อกี้แต่ก็ถึกกว่าเมื่อกี้ขึ้นมาหลักแสนหนึ่งเลย นะ ส่วน damage นั้น 7.6 ล้านเท่า turn เมื่อกี้ แต่ turn เมื่อกี้เรามี support ไงแต่อันนี้เราไม่มีไงก็เลย ถือว่า damage เด้งมาเหมือนกันนะครับผม เนี่ยตีเข้าสีไป4ล้านเบิ้ลอีก5ล้านนะฮะ defense เพิ่มอีกพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มไปอีกอ่ะ แรงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องหยุดนะครับผม ทุบไป3ล้าน มา turn สุดท้ายนะเป็น turn สุดท้ายก่อนที่เราจะทำการแปลงร่างนะครับแล้วงั้นก็เอาให้เต็มที่ก่อนละกัน อันนี้เราเก็บไม่ถึง24คีนะอันนี้คือเก็บยังไงก็ไม่ได้24คีแล้วเพราะว่า ลูกแก้วสีมันน้อยเกินไปครับนะ การเก็บลูกแก้วลุงเนี่ยมันจะดีก็แค่คุณได้อัตรา critical เพิ่มแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้เพิ่มคีที่แบบเป็นคีเกตไม้ตายมากกว่าลูกแก้วสีนะนี่ให้จำไว้เลยครับดังนั้นเนี่ยบอลลุงเนี่ยบางทีไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับเราเน้นที่เก็บบอลสีเอา24คีน่าจะ work มากกว่า นะ อย่างที่ผมได้บอกไปคือลำดับในการเล่นก็คือเรียงไอ้ลำดับแรกก่อนเลยนะคือเรื่องการเก็บบอล24คีผมว่ามันสำคัญมากกว่า นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมตีเข้าสีไม่ได้แล้วคือจะตีเบต้าก๊อตไม่น่าเข้าครับเพราะเป็นสีม่วงเนาะมันแพ้ทางธาตุกันน่ะ ดูจะเข้าเท่าไหร่ลองดูแล้วกันนะฟึบเห็นไหมเข้านิดเดียวเองครับผม อย่างที่บอกไปคือมันนั่นแหละมันตีเข้าสีไม่ได้ เลยบอกหลายๆรอบอย่างที่ผมย้ำไปหลายรอบมากว่าความสามารถในการตีเข้าสีอะไรเงี้ยเป็นความสามารถที่ดีมากในเกมเลยนะครับ โอ้โหเบิ้ลเพิ่มนี่แหละของจริง นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะฮะเบิ้ลไม้ตาย2ทีทีนี้แล้วก็ พอแปลงเป็นร่างบูเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่า ระเบิดพลังแน่นอนนะครับ damage น่ามันดีดไปหลัก 10M ได้ 10M ได้สบายๆถ้าเกิดว่าคุณมี support นะ ยังไงผมว่าน่าจะถึง 10M สบายเว้ยตอนเป็นร่างบูเชื่อผมสิ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าถึงหรือเปล่าผมว่าถึงแน่ๆ เอาละท่านผู้ชมผมว่ามันถึงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะจริงๆครับ support พร้อมคู่ลิงก์พร้อม active พร้อม จะรออะไรกันอยู่หรอวะแปลงร่างกันเลย ซูเปอร์ไซยาบูมาแล้วล่ะจริง มา ไปเลยเวต้าซูเปอร์ไซยาบูมาอยู่ที่นี่แล้วเอ้ย บอกเลยว่านี่คือพลังของพระเจ้าที่แท้จริงผมบอกเลยนะ นี่คือพลังที่ก้าวข้ามมากกว่า SuperSaiyanGod มาเลย พร้อมละตั้งท่ารอครับผมนี่ นะ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าความสำคัญในการเล่นร่างบูเนี่ย คุณต้องเน้นที่การเก็บบอลให้ได้16 คีก่อนขั้นต่ำคือคุณต้องเก็บให้ได้เกินไม้ตายใหญ่อ่ะคือให้ได้ไม้ตายใหญ่ก็ได้อ่ะคือเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้ร่างบูนะครับมันจะไม่สามารถตีเข้าสีได้เลยแบบทันทีเหมือนกับร่าง Gogeta 7ปีนะไอ้ Gogeta ร่าง4อ่ะ นะ Gogeta 4อ่ะมันตีเข้าสีได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ร่างบูอ่ะมันตีเข้าสีได้ก็ต่อเมื่อคุณเก็บลูกแก้วถึงคิที่16คิ นะดังนั้น ต้องจำเป็นในการที่เราต้องเก็บให้ได้เกิน16คินะครับผมอันนี้มาก่อนอันดับแรกแล้วก็จะให้ดีกว่านั้นก็คือเก็บบอลให้ได้20คิถ้าเก็บ20คิได้เนี่ยมันจะทำการการันตีเบิ้ลไม้ตายซึ่งเนี่ยคือเรื่องที่ดีมากๆที่มันดีกว่าร่าง Gogeta 4นะครับ ข้อดีข้อเสียของทั้งสองคนเนี่ยมันต่างกันคือไอ้ร่างบูอ่ะ มันจะตีเข้าสีได้เมื่อคุณเก็บบอล16คิแต่ว่า Gogeta ตีเข้าสีได้อยู่แล้วแต่ Gogeta เนี่ยมันจะเบิ้ลไม้ตายเป็นโอกาส 50% แต่ของร่างบูคือมันเบิ้ล 100% นะหากว่าคุณเก็บเกินที่20คิหรือว่ามากกว่านั้นน่ะมันก็เป็นข้อดีข้อเสียต่างกันนะตรงเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวมาเรามาลองเล่นดูฮะผมจะใช้เทมกันก่อนผมกลัวว่าโคเทนจะโดนไม้ตายเข้ามาแล้วตายขอกันเพื่อเอาชัวร์นะครับไม่งั้นที่ทำมาจะสูญเปล่าหมดเลย มา แต่ที่แน่คือร่างบูตอนนี้ครับ damage จะระเบิดมากๆเลยครับแล้วก็แน่นอนว่าเวลาหลังยิงไม้ตายไปแล้ว2ทีเนี่ย defense น่าจะขึ้นไปเยอะมาก10ล้าน damage จริงๆด้วยมาฮะ ไป นี่คือการตีแบบเข้าสีนะครับแถมมีการันตีเบิ้ลมาให้ด้วย7.7 ล้าน นะ ไป แล้วก็จะมีเบิ้ลตามมาอีกไหมจากกระดาน จะติดหรือเปล่าฮะ ติดครับเป็นติดแบบธรรมดาแต่ติดธรรมดา5ล้านอยู่นะ ก็แรงอยู่นะ นะฮะ แล้วก็ที่ความสามารถโดดเด่นอีกหนึ่งอย่างของร่างบูก็คือมันจะมีความสามารถในการหลบมาให้ medium chance ซึ่ง Gogeta 4ไม่ได้มีหลบมาให้นะ นะคือไอ้ร่างบูเนี่ยการเก็บบอลลุงผมว่าแทบไม่จำเป็นสำหรับมันเลยนะ การเก็บบอลลุงมันจะจำเป็นกับ Gogeta ร่าง4มากกว่าเพราะร่างบูคือ ถ้าร่างบูเก็บบอลลุงมันจะได้อะไรครับมันจะได้โอกาสในการ critical เพิ่มแล้วก็โอกาสในการหลบเพิ่ม ซึ่งโอกาสทั้ง2อย่างเนี่ยมันมีติดตัวให้กับร่างบูอยู่แล้วที่ medium chance ก็คือโอกาส 30% ดังนั้นคุณแทบไม่มีความจำเป็นในการเก็บบอลลุงให้ได้เยอะๆเลยก็ได้นะ คือมันไม่ได้นับเปอร์เซ็นต์แบบไม่ได้นับรวมกันนะไม่ใช่ว่าคุณเก็บบอลลุงในร่างบูไปแล้ว1ลูกแล้วมารวมกับโอกาส medium chance คือโอกาส 30% เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าโอกาสหลบและโอกาสคิจะมีให้กับร่างบูไป 37% ไม่ใช่อย่างนั้นคือมันนับแยกกัน medium chance ก็คือโอกาส 30% นับแยกกับลูกแก้วลูกเฮียรับมันจะไม่นับรวมกัน งั้นก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับผม เพราะว่าผมมองว่าไอ้ความสำคัญของมันจริงๆเนี่ยมันต้องเล็งอย่างแรกเลยนะต้องโอ้โหต้องเร่งต้องเพ่งอย่างแรกเลยคือเพ่งในการเก็บให้ได้16คีก่อน อย่างอื่นค่อยตามมานะถ้าเป็นไปได้มากสุดคือคุณต้องเก็บให้ได้20เต็มคีเต็มหลอด24คีอันนั้นคือง่ายสุดแล้วนะไม่ได้มีอะไรเลยครับคือต้องเก็บบอลให้ได้เต็มหลอดเท่านั้นเองของตัวละคร7ปีทั้ง2ตัวนะ แค่เก็บไม้ตายให้เต็มหลอดมันก็เก่งเต็มที่แล้วนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ นะครับ ผมแค่บอกรายละเอียดยิบย่อยว่าการเก็บบอลลุงจริงมันไม่ได้สำคัญต่อร่างบูขนาดนั้นน่ะ คือในร่าง Gogeta มันสำคัญกว่าก็เพราะว่าในร่าง Gogeta ในการเก็บบอลลุงอ่ะไอ้ร่าง Gogeta 4มันได้ป้องกัน damage เพิ่มด้วยไง ซึ่ง buff ในการป้องกัน damage อ่ะมันสำคัญมากๆอยู่แล้ว แล้วของ Gogeta 4มันไม่ได้มีความสามารถในการกัน damage มาให้แบบติดตัวด้วยคุณต้องเก็บบอลลุงเองเท่านั้นไงมันเลยจำเป็นมากกว่าในการเก็บบอลลุงให้กับร่างบูนะครับ เพราะร่างบูคือทั้งหลบแล้วก็ critical เนี่ยมันมีติดตัวอยู่แล้วที่ medium chance ไม่ต้องเก็บก็ได้ นะไปเก็บลูกแก้วสีแดงล้วนๆหรือว่าสีอื่นแบบลูกแก้วสีล้วนๆยังจะได้แม้ตาย24คิง่ายกว่านะครับผมนะหรือว่าถ้าใครจะเก็บมันก็เก็บได้ผมไม่ได้บอกว่าเก็บบอลลุงจะแย่นะมันก็เก็บได้ไว้แล้วจริงๆก็อาจจะควรเก็บด้วยซ้ำถ้าจังหวะมันถึงลูกแก้วแบบเยอะจริงๆ24คิอะไรอย่างเงี้ยมันถึงได้ก็ทำไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมมันก็ควรจะทำอย่างนั้นด้วยซ้ำ นะถ้าจะได้แบบมันจะมีได้โอกาสคิเพิ่ม 7% อย่างเงี้ยเผื่อแบบติดโอกาสไม่ได้แชนบางทีไม่ติดบ้างอาจจะมาติดจากการเก็บบอลลุงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมดังนั้นก็เล่นแบบว่าอันดับแรกคือให้เห็นความสนใจก่อนเลยคือตรงไอ้เนี้ย ตรงเก็บไม้ตายได้24คิอันนี้คือความสำคัญอย่างแรกในการเล่น7ปีร่างบูเลยนะครับผม เพราะต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าร่างบูมันไม่สามารถที่จะ เก็บลูกแก้ว ถึง16คีได้อะมันจะไม่สามารถตีเข้าสีได้แล้วพอมันตีเข้าสีไม่ได้นี่คือประเด็นครับผม มันจะอ่อนกว่า7ปี Gogeta มากถ้าเกิดว่ามันเก็บบอลไม่ถึง16คีเพราะมันตีเข้าสีไม่ได้ เวลาคุณเจอบอสสีม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจบเลยนะมันจะแตกต่างกันคนละขั้วนะ ความสามารถตีเข้าสีนี่คือเป็นเสน่ห์หลักของพวกตัวละคร7ปีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยต้องทำให้มันอยู่เหมือนเดิมให้ได้นะ มาครับรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะ9ล้าน ตีเข้าสีอยู่แหละ ปึ๊บพร้อมกับเบิ้ลให้การันตีแน่นอน อันนี้แหละคือข้อดีที่ว่ามันดีกว่า7ปี Gogeta 4นะมันมีเบิ้ลการันตีนะครับผม ไปอึ๊บมีอีกหรือเปล่าเบิ้ลนั่นแหละรอบ3บอกเลยว่าของจริงอีก7ล้านไปเลย ทำไมผมรู้สึกว่า อันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมรู้สึกว่า7ปี Gogeta มันดูจะตีไม้ตายได้แรงกว่าวะ นะ แรงกว่านิดหน่อยผมรู้สึกมันแรงกว่านิดหน่อยนะไม่ได้แรงกว่ามากหรืออะไรมันนิดหน่อยอ่ะรู้สึกอย่างเงี้ย นะ รู้สึกว่าของ Gogeta ผมมันขึ้นหลัก10ล้านได้เร็วกว่านี้หรือเปล่าหรือคิดไปเองหรือว่าผมอวยหรือไง <laughs> ไม่รู้ว่ะ แต่คือไอความสามารถในการเบิ้ลไม้ตายของร่างบูแม่งดีจริงเว้ยแม่งแบบ คือนี่คือจุดที่มันเหนือกว่า Gogeta 4แน่นอนนะครับเบิ้ลไม้ตายได้คือมันไม่ต้องพึ่งดวงไงคุณเข้าใจไหมคือมันได้ชัวร์ๆเลยแล้วเวลาเบิ้ลไม้ตายเพิ่มอ่ะมันถึกขึ้นด้วยไงตั้งเยอะ 50% น่ะ นะ คือโอกาสในการตีไม้ตาย3รอบของร่างบูมันจะมากกว่า Gogeta 4เยอะมากๆเลยนะ เพราะว่า Gogeta 4มันต้องติดดวงนะครับติดดวงและดวงทั้ง2อย่างดวงจากกระดานแล้วก็ดวงจาก passive แต่ว่าของไอ้ร่างบูมันแค่ติดจากกระดานก็ได้3ทีแล้วนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะอย่าลืมว่าร่างบูอ่ะ ต้องเก็บไม้ตายให้ได้เลย24คีให้ได้เนี่ยสำคัญนะ24คีไม่ได้ก็เหลือประมาณสัก20คีเอาการันตีเบิ้ลก็ได้ หรือถ้าไม่ได้20คีจริงๆอันนี้คือต่ำสุดแล้วนะถ้าไม่ได้20คีจริงๆคุณต้องเอา16คีให้ได้เพื่อการตีเข้าสีเพราะถ้าคุณไม่สามารถเก็บ16คีได้ผมบอกเลยว่ามันจบเหกันพอดีนะ มันจะตีเข้าสีไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตีเข้าสีก็ไม่ได้ตีเบิ้ลก็ไม่ได้อันนี้คือจบจริงนะแต่คิดว่าโอ้โห16คีเนี่ยเก็บให้กับ7ปีผมว่าง่ายอยู่นะไม่ได้ยากอะไรเลยครับมันมีโบนัสบวกคีมาให้อยู่แล้วด้วยผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เนาะก็เป็นปัญหาที่ว่าให้ระวังไว้ก็ดีแต่ไม่น่าจะเกิดปัญหางี้บ่อยครั้งนะครับให้ระวังไว้เฉยๆนะ ก็ตามนี้ของ7ปีร่างก๊อตนะก็เก่งเหมือนกันเก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่แหละจริงๆนะซึ่งผมก็อยากได้นะคือมันผู้นำมันดีกว่าคิดว่าผู้นำมันทั่วถึงมากกว่า ผู้นำ Movie Hero ของมันนะ Movie Hero แล้วก็ Power Beyond Super Saiyan นะครับแต่ว่าเปิดยังไงก็ไม่ได้สักทีนึงนะมัน ไอ้เพชรแจก100เม็ดกับเพชรอื่นๆที่ผมเปิดไปหลังไมค์ผมเปิดไปแล้ว7มันติได้7มันติไม่มีวี่แววของ LR ตัวอะไรนอกจากบูฮางที่มันเกิดลุงไปแล้วอันนี้ขอบ่นนอกเรื่อง นะก็นั่นแหละครับผมใครที่ได้หรือไม่ได้ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะก็เก็บเพชรไว้บริหารดีๆด้วยเพราะว่า ในอีกไม่กี่เดือนหลังจาก7ปีเนี่ยจะมีกิจกรรม Worldwide เข้ามาด้วยคือเป็นกิจกรรมใหญ่ของเกมไม่งั้นก็พยายามบริหารเพชรกันให้ดีนะ อย่าหาว่าผมไม่เตือน เพราะ Worldwide นี่คือมันกิจกรรมใหญ่จริงไม่แพ้กับช่วงฉลองปีเลยก็ว่าได้ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของ7ปีร่างไซย่า God ก็มาลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าเป็นยังไงนะครับผมนะงั้นก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย